ปุ๋ย ภรณ์ทิพย์โชว์หวานครบรอบแต่ง 20 ปีเปิดตัวลูกทั้ง3สวยหล่อทั้งบ้าน เป็นนางงามอีกคนที่อยู่ในใจคนไทยเสมอ สำหรับปุ๋ย ภรณ์ทิพย์ นาคหิรัญกนกอดีตนางสาวไทยปีพุทธศักราช 2531 และยังได้ครองตำแหน่งนางงามจักรวาลปี 1988 หลังจากที่ตัดสินใจแต่งงานสร้างชีวิตครอบครัวกับมหาเศรษฐีเจ้าของธุรกิจเฮิร์บไซมอน ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นส่วนใหญ่ ล่าสุดปุ๋ย ภรณ์ทิพย์ได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกได้แก่น้องชอนลูกชาย น้องโซฟี่ลูกสาวคนเล็กและน้องแจ็คเกอรีนลูกสาวบุญธรรมเพื่อเป็นการฉลองครบรอบแต่งงาน 20 ปีกับสามีเฮิร์บเป็นภาพที่เห็นแล้วอบอุ่นหัวใจสุดๆ แถมลูกๆทั้ง3คนโตเร็วมากออร่าความหล่อความสวยมาเต็มสมกับเป็นลูกจักรวาล